สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ยายแววมานำเสนอเมนู แกงโฮะเด้อค่ะ แกงโฮะยายแววก็จะมีวุ้นเส้น มีหมูสับ มีกะทิ มีหน่อไม้ส้ม อ่าพริกแกงยายแววก็เหมือนเก่าเหมือนเดิมจ้ะตำใส่ข่าตะไคร้หอมแดงหอมขาว กะปินิดหน่อยแล้วก็เกลือจ้ะ ยายแววชอบอ่าผงฮังเลกับผงกะหรี่ผสมกันเด้อพี่น้อง แกงโฮะยายแวว สูตรใครสูตรมันนะคะ นี่ก็จะเป็นผักใบเขียวจ้ะ นี่ตะไคร้ซอยหอม แขวเลื่อยกะหล่ำคะน้า อ่าผักอหย่างพญายออหย่าง บ่มีสีเขียวจ้ะยายแววเลยเอาคะน้ามาใส่ผักเขียว อ่าเรื่องผักนี่เฮาสิใส่ผักอิหยังก็ได้นะพี่น้องผักเคียงนี่นะ นี่ก็หลักๆก็จะเป็นผักมะเขือกับมะถั่วจ้ะ มาจ้ามาแกงโฮะนำยายแวว อาจารย์พี่น้องมาขั่วโฮะนำยายแววขั่วโฮะหรือแกงโฮะ ยายแววจะใส่น้ำเอ่อน้ำมันพืชเพื่อผัดน้ำพริกจ้ะผัดไอ้ ผัดผงกะหรี่กับผงฮังเลนะพี่น้อง จะได้หอมๆ ไฟอ่อนๆนะพี่น้อง มันจะมีกลิ่นหอมมากเลยเฮา ผัดน้ำมันก่อนแบบนี้ ยายแววเอาน้ำพริกใส่เลยค่ะ น้ำพริกลงไปผัดเลยค่ะ สีสันจะได้สวยงาม กะทิลงไปให้ ที่ผัดน้ำมัน สูตรไผสูตรมันเด้อค่ะไผที่สะดวกใส่อันใดก่อนก็ได้เบิดล่ะ แล้วแต่ความสะดวก แล้วแต่ความถนัดไผมันเนาะ เดี๋ยวเราจะเร่งไฟเลย เพิ่มน้ำพริกไปอีกนิดนึงค่ะ กะทิเดือดแล้วยายแววจะ ใส่หมูสับลงไปนะพี่น้อง เฮ็ดกับข้าวยายแววบ่มีสูตรตายตัวเด้อค่ะ แล้วแต่สิเฮ็ดหลายเฮ็ดหลายปริมาณ กะเอาชอบแบบใดก็ใส่แบบนั้น คั่วหมูสุกก่อนพี่น้อง เดี๋ยวแล้วเริ่มตึงเริ่มสุกแน่แล้วจ้ะ เดี๋ยวแล้วจะใส่ หน่อไม้ส้มลงไปผัดเลยค่ะ คั่วใส่กัน แล้วเราอยากกินหน่อไม้ส้ม ไปผัดผัดกระมูเลยค่ะ ขั้นตอนนี้ค่ะที่ปรุงเครื่องกับปรุงเลยค่ะ ผู้ใดถนัดแบบใดก็เฮ็ดแบบนั้นเลย ยายแววจะปรุงเครื่องเลยค่ะใส่คะน้อ ใส่ชูรส ใส่น้ำตาลให้หน่อย น้ำตาลประมาณสองช้อนโต๊ะ ใส่รสดี ใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ ผัดให้เข้าเครื่องนะพี่น้อง ยายแววจะผัดไปจนหน่อไม้ส้มจืดด้วยพี่น้อง หน่อไม้ส้มที่มันขมๆอยู่เนี่ย ไม่สมยายแววเริ่มได้ที่แล้วค่ะ ยายแววจะเติมกะทิ อีกกล่องนึงพี่น้อง เราจะใส่ผัก เราจะใส่ผักเป็นมะเขือจ้ะที่มันเปื่อยยากลงไปก่อน ผักแช่น้ำไว้นะพี่น้อง ค่อยบะดำ มะเขือลงไปแล้วยายแววจะเอาแกงฮังเลที่ยายแววแบ่งไว้นะจ๊ะ ใส่ไปน้ำ จะอร่อยมากเลยค่ะ เพราะเขามีถั่ว มี มีหอมดอง มีถั่วนะพี่น้อง มีขิงอยู่ในนี้หมดละ มีสมุนไพรครบรส เปรี้ยวหวานอยู่ในนี้ ผัด รอไอ้มะเขือเปื่อยกันจ้ะ น้องจ้ะมะเขือก็เริ่มได้ที่แล้วจ้ะ เดือดขนาดเลยหม้อ เดี๋ยวเราใส่ผักใบด้วยค่ะ แกงโฮะนี่เฮ็ดหน่อยๆมันก็หลายนะพี่น้อง ใส่ผักนั่นผักนี่ คนผักใบรอผักใบยุบกันจ้ะ จ้าผักใบยายแววยุบแล้วจ้ะ ยายแววจะใส่วุ้นเส้นจ้ะ เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ แกงโฮะสูตรยายแววแบบง่ายๆ แต่อร่อยมาก หอมทะลุจอออกมาแล้วพี่น้อง หอมมากเลย รอวุ้นเส้นอีก เข้าเครื่อง ก็เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง แกงโฮะยายแวว อร่อยมากค่ะ สวัสดีค่ะ มากินข้าวนำยายแววจ้ะ แกงโฮะ
กินข้าวด้วยกันเด้อ แกงโฮะปลาทูเค็ม
แกงโฮะแกงโฮะ ขั่วโฮะ ขั่วโฮะ แกงโฮะ ขั่วโฮะเป็นอาหารภาคเหนือจ้ะ เนาะ
อืม
เอา <laughs> จะเวียนไปใส่ปุ๋ยไหมวันนี้ส่งคือหาย กลายเป็นส่งขาสั้น ส่งขายาวกลายเป็นส่งขาสั้น พอเหาะขวดหน่อยๆก็ได้หลายพี่น้อง ผักหลายอย่างทั้งวุ้นทั้งหยัง
ผักหลายอย่างเลยเอิ้นแกงโฮะติ แกงรวมเนาะ
จำปลาทูเค็มเอาข้าวอุ่น
ต้องเอาทิ้งเด้อมันบ่จะเป็นหยัง
ข้าวอุ่นร้อนๆแต่ละมื้อละวันจักสิกินหยังเนาะพี่น้อง ไปกาดก็บ่มีหยัง กาดบ้านนอก
แกงโฮะไผบ่กินไผบ่กินหมูก็สามารถเอาไก่เฮ็ดได้
สตอเม็ดตรงที่ดี
บางคนเพิ่นก็บ่มัก กับข้าวอยู่ที่คนมักแซ่บบ่แซ่บ บางบางคนเพิ่นเฮ็ดแบบเพิ่นบ่ใส่กะทิเด้พี่น้อง แต่ยายแววว่าพอใส่กะทิมันบ่แซ่บ มันบ่หอมมันเป็นอีก อีกรสชาตินึง
กินกินมันเขาไม่ใช่
มาจ้ะเนาะ เอากินมาก่อน กินใจรส อืม ต่อเม็ดใหญ่ดี ว่าสิอัน หาซื้อกุ้งมาผัดใส่
มานั่งรัดฐานยิงมาจากเที่ยวมากินข้าวมาแล้วมา
ผัดกุ้ง อืม แมงวันตอม ปลาทูเค็ม คลิปนี้ยายแววขอลาส่ำนี้กันเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยายแวว channel ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ